เอามาตั้ง
ครับผม
จากกระสอบนะครับ
สวัสดีครับครูไทบ้านนอก Channel นะครับวันนี้
ท่านสสเพิ่นว่าเพราะว่า
มาเบิ่งการตึกปลาครับอยู่หนองขุหลุอำเภอตระการพืชผลนะครับตอนนี้ได้ปลาบึกขึ้นมาแล้วครับ
คนแรกเพิ่นก็ให้เอาออกจากกระสอบแล้วนะครับเพราะใส่มาตรฐานเดียวกันท่านสสชูวิทย์เพิ่นฝากบอกบ่ได้สร้างมัดกระสอบนะครับใส่กระสอบมากกับบ่เป็นหยังครับแต่ว่ามาฮอดตอนขึ้นตาสั่งนะครับ
โอ้ มาแล้วครับมาแล้วครับ
เอาออกจากกระสอบ
ทีมงานมาจาก
สิบสองกิโล
บุรีรัมย์ครับผม
ถ้วน บอกครับท่าน
ไปเบิ่งตาสั่งคน
จากทีมงานไหนทีมงานไหนเนาะ บ้านตาดปทุมราชนะครับสิบสอง
เห็นไหมครับ ไปแล้วครับ
บ้านตาดนะครับอ้าวใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆโอ้
เป็นพระเอกครับพระเอกเลยเจ้า
เอาอย่างนอกมาแบบนี้เนาะ พี่น้องเลย โอเคมาแล้วทีมงาน จักรบล ลอยแพ ขุนปราบบุรีรัมย์นะครับเอามาแล้วทีมงานจักรบลนะครับ มาแล้วครับตอนนี้น้ำหนักยังบนหูครับกำลังขึ้นตาสั่ง คาดว่าประมาณแปดสิบโล
โอ้ย สี่สิบห้าสี่สิบแปดโล
ปราบบุรีรัมย์
สี่สิบแปดกิโล ทำลายสถิติครับ
อ้าวทางโหครับท่านสสครับไปลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนมือปราบ โดยการนำทีมงานจักรบลนะครับจักรบล
โอ้ สุดยอด สุดยอด
จาก มือเพชฌฆาตจากบุรีรัมย์
ครับ
นะครับมือปราบจาก
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นทีมงาน
คุณปราบจากบุรีรัมย์
ทีมงานแจ็คอุบล
แจ็คอุบลนะครับ
จากบุรีรัมย์
ม่วงสาม
น้ำหนักสี่สิบแปดกิโลราคาหนึ่งหมื่นบาท
ทีมงานแจ็คอุบล
สมมาแล้วเนี่ย
ตอนนี้ ตอนนี้เท่าไหร่ สุดยอด ใจเย็นๆครับท่านสส
ขายเจ้าภาพก่อนดีกว่า
ใจเย็นๆครับ
เอาใส่ถังไปก่อนมาต้องลงไป
สี่สิบแปดกิโลครับหมื่นหนึ่งครับเมื่อไหร่ครับ
อ่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ เพราะเป็นยังครับท่านสส
เป็นปลาสลาม
ปลาฉลาม
เอาลงทางไม่ตายนะครับ คุณปราบบุรีรัมย์
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับผม
ทีมงานแจ็คอุบล
ครูไทบ้านนอก Channel นะครับบรรยากาศสดๆนะครับวันนี้
นะครับ มาแล้วครับทีมงานของตู้เวทของเสียแจ็คนะครับ ทำสถิติตอนนี้ปลาบึกนะครับท่านสสกำลังตั้งน้ำหนักแล้วนะครับให้เจ้าทายโลกครับปลาบึก
แน่นอนแหละ
ทีมงานเสียแจ็คครับ
กินมั่ว
ทีมงานหนึ่งหมื่น
เจียวเจียวเจียวครับ
มาจากบุรีรัมย์นะครับ
หาบัตรยากเนาะ
อีกครับ